สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ไอ้เด็กเด็กเด็กไอ้ตายแหมหัวเราะขนาดนี้ถูกหวยมาเหรอ
ร้องไห้
เอาเสียใจดิ ไปโดนอะไรมาวะ
ก็ไปโดนเขาลุมกระทืบไอ้พวกเด็กเกรียนหน้าปากซอย
เด็กเกรียน
อะไรของลือว่าอาตายอ่ะเด็กเกรียนอะไรอ้วนไม่เข้าใจ
นี่นะอธิบายให้ฟังเด็กเกรียนนั่นก็คือไอ้พวกวัยรุ่นนี่แหละเด็กวัยรุ่น
อ๋อ
แต่มันมามันเพี้ยนคำมาจากคำว่าเกวียนรู้จักเกวียนไหม
เกวียนที่มีควายนำหน้าสองตัว
นั่นแหละแต่ไอ้เด็กพวกนี้เมื่อก่อนมันมากับเกวียนมันมากับเกวียนเขาก็เรียกเพี้ยนไปเด็กเกวียนเด็กเกวียนเนี่ยเป็นเด็กจนกลายเป็นเด็กเกรียน
โอ้ยใช่ที่ไหนล่ะพี่หลุยเคยรู้อะไรจริงสักเรื่องไหมเนี่ยเด็กเกรียนเขาหมายถึงเด็กวัยรุ่นที่ชอบตัดผมทรงกินเกลียนเนี่ยไว้ผมทรงเกลียนน่ะที่ชอบทำตัวเกเรทำอะไรไม่มีประโยชน์ต่อสังคมอ่ะทำอะไรไม่เข้าท่านั่นแหละเขาเรียกเด็กเกลียน
เฮ้ยไม่ใช่หรอกเด็กเกวียนเด็กเกวียน
แต่ว่าเชื่อลือนะไอเด็กเกวียนอะไรอ่ะที่มีควายสองตัวว่าเชื่อว่าเชื่อลือ
โอ้ยพอแล้วไอ้ควายไก่เกวียน
เดี๋ยวลือเป็นควายว่าเป็นเกวียนนะ
ด่าเรา ไม่รู้เรื่องเลยควาย
เฮ้ยนี่เกวียนนี่ควาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต ซี แอนด์ อี
โอ้อะไร
ดูดู
ไม่ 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 ไม่เห็นมีอะไรเลย
แกดูมันกลับด้านอีกจังบ้าเลยนี่ลูกเขาอยู่นี่ดูเอาเอง
โอ้ย คนห้อยหัว
โอ้ย มันกลับข้างดูอย่างนี้เอาใหม่ โอ้
เฮ้ย แสดงว่าพวกพี่เคยเห็นเมียผม
ไม่ใช่
แสดงว่าเขาต้องอยู่ที่นี่
ไม่ใช่เมียพี่ไม่ใช่คุณไม่ใช่เมีย
อะไร
ยอมรับว่าเคยเห็นหน้าแต่
นั่นไงต้องอยู่ในนี้แน่
เอ้ยแต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่คนบ้านนอกคอกนาเขาเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงงาน
นี่และอีก
เออมันก็แค่หน้าเหมือนกันน่ะนะ
และอีกอย่างนะผู้หญิงคนในรูปเนี้ยเขาตกมาจากเมืองนอกนี่ยังไงไม่ใช่เมียกันหรอก
จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะครับ นี่เมียผมอ่ะผมยังมีรูปเลยเอารูปติดตัวตลอดจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงถ้าพี่ไม่เชื่อก็ถามลูกผมดูสิไอ้แดงนี่แม่เองใช่ไหม
พ่อจะเปิดรูปภาพ เห็นแม่น้องสวยรู้ ที่ลูกร้องข้าแม่ขอโทษหลายๆเด้อแม่ ลูกมาตามหาเจ้ากับพ่อ แม่จ๋าหันมาหาลูกหน่อยลูกจะคอยคุณแม่อยู่อีสานหากแม่นี้ไม่มาคงทรมานอีกไม่นานพ่อคงเอาเมียใหม่เด้อนางเด้อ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 เอ้ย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 
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเฉลิมพลมาลาคำสวัสดีครับ อะไรของมึงเนี่ย พาไปไหนเนี่ย
แม่ตกใจเห็นลูกแม่
แสดงว่าแม่เอ็งอยู่ในนี้แน่นอนเลยไอ้แดง
อยู่แถวนี้
เอางี้เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปหาข้างในเราต้องเจอแม่แน่ๆ
แม่
ไปไป
อีแม่อีหลี
ใช่แม่
คิดหอดแม่
เอาลูกเอาใจเย็นเอองั้นผมขอเข้าไปหาเมียในข้างในเดี๋ยวนะครับพี่
เฮ้ยหยุดเข้าไปได้เฮ้ยไปเลย
เฮ้ยอะไร
มึงไปเลย
อะไรมึงอะไร
เอา
ฟาด
เอาไม่เอาบอกแล้วไงอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่องเขารีบนาเขามีกระบองเองไม่กลัวเขาไงฮะ พูดกับเขาดีๆพี่ผมขอโทษจริงนะครับถ้ายังไงผมเข้าไปหาแป๊บเดียวเองครับ
ยังไงก็เข้าไม่ได้
เอ
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
๊พ่อบอกแล้วไงอย่ามีเรื่อง ยืนเฉยๆพี่ครับ ถ้าไงให้ผมเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับ
ไม่ได้ยังไงก็เข้าไม่ได้
พี่ผมขอโทษจริงฮะเด็กมันอาจจะก้าวร้าว
เออ เออ
ผมไม่ค่อยได้อบรมลูกเท่าไหร่แต่ผมขอเข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับพี่
เออ ยังไงก็เข้าไม่ได้บอกบอกเข้าไม่ได้ไง
เข้าไปไง ลุกมาดิ
มาไปมาไปมาไป
มาทำไม
มาไปมาไป
เป็นหยังบ่มา
เจ้าจะต้มข่อย
ให้ผมเข้าไปเถอะนะครับลูกก็คงคิดถึงแม่ด้วยดูสิคิดถึงแม่จนตัวสั่นไปหมดเลย
มันคิดถึงแม่หรือมันเจ็บจนสั่น
พี่ครับ ถ้าผมไม่เข้าไปข้างในอ่ะแล้วผมจะเจอเมียผมได้ยังไงล่ะครับ
เออข่อยก็เห็นใจเจ้าเด้อ
เอาเห็นใจก็ให้ให้ให้ค่อยเข้าไปข้างในเด้อล่ะ
พูดพูดเขาบ่ได้
พี่ยังเข้าไปได้
ถ้าเข้าไปข่อยสิตกงานเด้
ที่ตกงานโอ้ยมันเป็นอย่างละคน บ้านเดียวกัน
โอ้ยก็เข้าใจแต่เขา
อะไร
อะไร เราเนี่ยอยู่คนละภาคกับเขาไม่ช่วยคุยทำไมเนี่ย
นี่ยังไงก็เข้าไปไม่ได้
แล้วถ้าผมเข้าไปไม่ได้แล้วผมจะเห็นหน้าเจอหน้าเมียผมได้ยังไงอะ
นี่เธออยากจะเจอเมียเธอจริงๆใช่ไหมล่ะ
ตัวอะไรอะ
คน
สาวโรงงานแล้วมันก็แต่งตัวอย่างกับซากหมาตายฮะ
แต่งเหมือนนางฟ้า
เอาแล้วบอกเขาไปยังไง
อยากจะเจอเมียจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แกนะแกไปรอเมียแกน่ะที่ร้านอาหารข้างโรงงานสิ
ใช่
เพราะเมียแกเนี่ยจะต้องมากินข้าวทุกๆวันเลย
จำปูน เราจะได้เจอกันแล้ว ไอ้แดงเอ้ย อะไรลูก อะไรลูกเป็นอะไรตกใจอะไรลูกเราจะได้เจอแม่เฮ้ยอะไร มาทำไมลูกทำไมไปไปอย่างไป
จะจะไฟคอย
ไฟอะไรโอ้
ไม่ไฟคอยนะ
นี่ไงเล่นไปเยอะรั่วแล้ว กลัวอะไรลูกมานี่ลูกลูกมานี่นี่
พ่อกินด้วย
โอ้ใช้ดมกลิ่นเอา
ดมกลิ่นเอา
ไปเราไปหาแม่เขาบอกว่าอยู่ร้านอาหารข้างโรงงาน กลิ่นตัวมีแต่แอลกอฮอล์
นมพ่อกินนม
ใครเตะป้าหลูเนี่ย ห้า
ใช่
เฉียบ
เฉียบ
แม่ จะเหเรือหรือไง
เออมีอะไรกินบ้างลุง
รูที่ไหนแต่ตัวเป็นผู้หญิงเรียกรูบ้าป่ะ
ผู้หญิงทำไมมีหนวดแล้วครับ
อ๋อที่มีหนวดนี่เหรอแพ้ฮอร์โมน
แพ้ฮอร์โมน
ใช่
แพ้ฮอร์โมนแล้วขนขึ้นเหรอ
ขนขึ้นเลย
เมียผมก็แพ้ฮอร์โมนนะ
ขนขึ้นไหม
ขนขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นที่ไหน
ขึ้นที่ นี่ เนี่ยขึ้นที่จักรแล้
โตใจหมดเลยคิดว่าคือโต
เฮ้ย
นักแค่นี่
อ๋อโล่งอกไปที มีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีชุยาเพราะว่าที่นี่เป็นร้านอาหารตาสา
ร้านอาหารตามสั่ง
ถั่วเจ้า
ถ้างั้นคุณเดินไปก่อนสิ
เดินไปทำไม
ผมจะได้ตามไปสั่งไง
อย่าตลกสิ
ล้อเล่นนะ
เส้นตื้อนะเป็นคนขาง่ายด้วย
เหรอ เออมาร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องกินอาหารญี่ปุ่นสิครับช่วยแนะนำหน่อยครับสักหนึ่งอย่างที่อร่อยอร่อยครับ
เอาข้าวหมูซามูไรไหม
อ๋อข้าวหมูซามูไร
ข้าวหมูซามูไรจากญี่ปุ่นเลยนะ
โอ้โหแปลกดีขอที่หนึ่งครับ
ใครกินแล้วรอจีใจเลย
เหรอ
รอรอสายคู่นะ
ได้ได้ครับ
โฮคาเด จิบาวะโกวะเฮ
ขอโทษนะครับ คุยกับจิ้งจกเหรอครับ
จะบ้าหรือไงคุณสั่งข้าวหมูซามูไร
ใช่ครับ
ฉันก็สั่งให้ไง
สั่งใครอะ
เชบะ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 
ไม่ใช่เชฟที่หมายความว่า
อย่าตลก อุอุ
ปุ๊ก
กุกุกู
ไม่ใช่ผีพ่อครัวใช่ไหม
ถั่วจ้าโซเซคิดว่ามันก็ให้เจ้า เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียกใครอะ
เรียกกูไง
โอ้โห เดี๋ยวก่อน สาบานว่าเป็นญี่ปุ่น
นี่ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นทำไมดำปีอย่างเงี้ย
อ๋อ ลืมบอกไปเขาไม่ใช่ญี่ปุ่นโดยตรงนะเขาเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งยังไง
พ่อเขาเป็นญี่ปุ่น
พ่อญี่ปุ่น
แม่เป็นแอฟริกา
อ๋อ มีเชื้อญี่ปุ่นก็ต้องมีขาวสักนิดนึงเลย
ขาวส่วนขาวก็มี
ตรงไหนอะ
เบโบ
ไหน
เบโบ
ขาววะเนี่ย
ขาว
มองยังไงก็เหลือง ไหนนะดูดิไหนดูดิเนี่ย
นี่
อันนี้เหลือง อันนี้ทั้งเหลืองทั้งหลอเลยโอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน
ข้าวหมูซามูไรอ่ะ
ข้าวเปล่าชัดๆเลยเนี่ย
แหมใจเย็นๆสิมันมาทีละอย่างข้าวหมูซามูไรไม่ได้ทางง่ายๆนะ
ทำยังไงไหนไหนเนี่ย
มันทายาก
นี่ข้าวเปล่าชัดๆเลยเนี่ย
เอาเอา นี่
นี่อะไรอ่ะ
ข้าวหมูซามูไร
หมู หมูทำอะไรยังไงอ่ะ
อ้าวนี่อะไร
อันนี้ข้าว
นี่
หมู
นี่
ซามูไร
เรียกรัวกา
ซามูไรหมูข้าว
นี่ไง รู้มานี่เล่นตลกยอดสอง
ไม่กินกลับบ้านละ
เฮ้
เฮ้ยไม่ได้ ในเมื่อคุณสั่งคุณต้องกินเอาตังค์มาต้องจ่ายตังค์
อะไร ไม่กินต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอครับเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ สองพัน
โอ้โห แค่นี้นะสองพันทั้งเนื้อทั้งตัวนี่มีอยู่แค่สองร้อยเนี่ย
สองร้อยเนี่ยนะ
อ่า
ก็เอา
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ลดกันหนาเลย
สองร้อยสองพันผมไม่จ่ายผมจะฟ้องอย.
เฮ้ยออยแปลว่าอะไร
ไอ้ยะ
บอกแล้วอย่าเล่นตลกที่คนเซตตื้อ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพร ผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง
เอ้าใครไม่กินแล้วก็เก๋ๆไปเลย โอ้โหประเดิมซะหน่อยก็มาได้ ได้แค่สองร้อย เฮ้ย น่าเบื่อ เดี๋ยวแล้วเรียกออกมาเรียกออกมา
อย่าร้องลูกอย่าร้อง
แม่อยู่ใส่พ่อ
เออเดี๋ยวก็มาหาแม่ที่นี่แล้วลูกโอ้ยข้างนอกร้อนมากเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแดดอยู่ในนี้ก่อนลูกนะ
ตายแล
เออ้
คิดว่าใครนี่ซามูไรพ่อลูอ่อนเนี่ย นี่ไปจอดที่อื่นเลยอย่ามาจอดเกะกะหน้าร้านเดี๋ยวลูกค้าจะเข้า
อ๋อจอดตรงนี้เกะกะหน้าร้านนะฮะ
เกะเกะกะหน้าร้าน
โทษทีครับเดี๋ยวขยับให้นะฮะ
โอ้ย มันก็ไม่ได้อันนี้มันอยู่บริเวณร้านเลย
อ้าว
เดี๋ยวลูกค้าเขาจะเข้า
ก็เดินเข้าทางตั้งเยอะแยะนี่ครับ
ไปจอดที่อื่นไปจอดที่อื่นเลย
โอ้ยขอผมจอดตรงนี้นิดนึงเถอะนะคือผมนั่งรอเมียผมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
มันไม่ได้แต่งเนื้อแต่ตัวโสกโปรกอย่างนี้มันอยู่หน้าร้านเดี๋ยวแขกก็ไม่เข้าร้านฉันก็เสียหาย
อันนี้ ตอนนี้ร้านเราเนี่ยลูกค้ามาเยอะๆผมเป็นครัวแล้วก็ต้องไปล้างจานได้ยังไงอ่ะคุณต้องไปหาเด็กมาล้างจานให้แทนผม
อ๋อทำครัวด้วยล้างจานด้วยไม่ไหว
ไม่ได้ผมไม่ได้
โอ้ยสมัยนี้มันเด็กล้างจานมันหายาก
ต้องไปหาให้ได้ดิ
ขาดเด็กล้างจาน
ถูกต้องเลย
เฮ้ยผมล้างจานได้ครับ
เฮ้ยล้างจานได้จริงเหรอ
ล้างจานได้เป็นจานแบ่งหรือว่าจานอะไรฮะ
จานดาวเทียม
คือไปล้างจานดาวเทียม
ปีนขึ้นไป
กูจะบ้าเหรอครับโอ้โหมันสูงผมกลัวความสูงขึ้นไปไม่ได้หรอกครับ
อ๋อล้อเล่ล้อเล่ล้างจานข้าวนี่แหละ
เอออันนี้ล้างได้ล้างเอี่ยมเลยครับ
เออร้านที่ร้านตกลงฉันรับเอาไว้นะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ลาไว้แต่บอกก่อนว่าไม่มีเงินเดือนมีข้าวกินฟรีเฉยๆ
เอาแต่ข้าวก็พอแล้วเงินเดือนไม่ต้องหรอกครับผมแค่มาอาศัยอยู่ที่ร้านแล้วก็รอดูเมียผมว่าจะมากินข้าวที่ร้านนี้หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ
โอเคตกลงรับไว้
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
ได้ได้คุณอยู่ได้
ครับ
แต่เด็กคนนี้ผมไม่เอา
เอานี่เขาเป็นลูกผมนะครับ
แล้วเรื่องของคุณดิ
ไอ้พ่อ เพิ่นบ่เอาข่อยเพิ่นบ่เอาข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อคุยกับน้าก็ให้นะ
ไอ้ข่อยอยู่น้ำเนี่ยอย่าทิ่มข่อยเด้อ
ไม่ทิ่มไม่ทิ่มลูกเออพี่ครับยังไงให้ผมกับลูกอยู่ที่ร้านนี้เถอะนะครับ
มันอยู่ไม่ได้หรอกมันเปลือง
จะให้ผมอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะครับถ้าผมอยู่คนเดียวแล้วลูกผมจะไปอยู่ที่ไหนล่ะครับแล้วเด็กยังไม่หย่ายังไม่หย่าเหล้าเลยอ่ะ
อย่านม
นมพ่อนม
เด็กยังไม่หย่านมเลยอะฮะผมก็ต้องคอยชงนมชงอะไรให้ลูกกิน
มันจะมาเปลืองข้าวที่ร้าน
ถึงเวลาปั๊บเนี่ยผมก็ต้องแช่นมรอลูกเอาไว้
ตอนนี้กำลังเย็นเลย
ฮะ
กำลังเย็นเลยพ่อ
กำลังเย็นเดินไปเช็คตลอด
มันไม่ได้หรอกแค่ครูคนเดียวก็เปลืองข้าวพอแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าผม กับลูกอยู่นี่จะไม่ให้สร้างความเดือดร้อนแต่จะสร้างความสำราญให้กับร้านนี้ครับ
ทำอะไรมาตีลังกาเล่นในร้านเลยนะ
ไม่ใช่ผมผมไม่ใช่กายกรรมนะครับคือลูกผมนั้นมีความสามารถสามารถร้องเพลงญี่ปุ่น ที่จะแบบว่าให้ entertain ลูกค้าได้ครับ
ได้เหรอ
อยากจะฟังไหมฮะ
เอาเอาซะหน่อยจัดซะหน่อย
แดงเลย
ครับ
จัดลำญี่ปุ่นให้ป้ากับน้าเขาฟังหน่อย
ให้
ลำญี่ปุ่น
ให้
ไปเลยลูกไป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 เออ
ออเดอร์ละเป็นละพอออเดอร์ละเป็นละแม่ได้ยินเสียงเด้อละแม่นกองกำฟังกะละมอลำก็ทาเป็นเดือนพอเดือนแม่เป็นนั่นเด้อเด้อแม่นหล่นตนเรื่องเด้อมาท่านบอนบ่เศร้าเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ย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 
ให้
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านี่
ทำไมล่ะครับ
นี่ร้านอาหารญี่ปุ่น
นี่
ไม่ใช่อีสานม่วนซื่น
คุณอาโนเนะเด็กคนนี้เขามีฝีมือสุดยอดเลย
ครับ
ผมว่านะถ้าเราเก็บเขาเอาไว้เนี่ยเขาสามารถดึงแขกที่มาจากตะวันออกให้เราได้นะแขกญี่ปุ่นที่เป็นอีสานน่ะ
อ๋อญี่ปุ่นที่ล่าสู
แย่
เอออย่างนี้น่าจะละเอาไว้
น่าสนใจนะ
ตกลงละเอาไว้เลยนะ
โอ้ย
ดีใจเลยพ่อ
แต่ว่าไม่มีเงินเดือนนะ
ไม่ต้องเลยครับ
มีข้าวให้กินอย่างเดียวอันก็ไปอยู่หลังร้านเลยนะ
ผมไปล้างจานนะ
ห้ามเสนอหน้าออกมาข้างนอกนะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
จนกว่าจะเรียกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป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 ลูก
ช่วยล้างจานหลานล้างเลย
ได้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 
อะไรก็มา
ครับเชิญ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 เอาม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 า
เชิญเลย
ร้านนี้แหละเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีชื่อที่สุดในย่านนี้อ่ะมามาคุณแนะนำหน่อย
ค่ะ
โอ้นี่นี่
อ๋อเดี๋ยวนะคะนี่คุณลุงเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เออ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอ๋อ
นี่นี่ร้าน
เนี่ยผม
ร้านญี่ปุ่น
ให้ สงสัย อะไร
อะไร
สงสัยอะไร
สงสัยอะไรคะ
ไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
ก็ญี่ปุ่นก็อย่างเงี้ยไม่เคยดูละครคาบุกิเหรอคะเขาจะทาหน้าขาวๆไงคะละครญี่ปุ่น
มันดำอ่ะ
อ๋อลักษณะสองคนนี้คงจะเกิดที่เมืองฮิโรชิมาค่ะอย่าลืมสิคะว่าเมืองฮิโรชิมาเนี่ยโดนนิวเคลียร์ถล่มนะคะลักษณะคงจะโดนรังสีมานะคะ
อ้าวพนักงานตะวันใส่
อิชิโนอันนี้เขาบอกว่า
ฮามันสุดแซ่
เขาบอกว่าอันนั้นหัวนี่นะบอก
โอ้เราสกาบา
อันนี้สำหรับที่หัวนะยับ
อะไรอ่ะ
ไม่ต่อ
อะไรอีกเนี่ย
ที่ปันอะไรคุยกันอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับบอกคุยรายการก็บอกให้ด้วยบอกให้รู้เรื่องด้วย
คุยอะไรกันวะ
ไม่รู้ดิ
ก็น่าสิ
คืออย่างนี้ครับเจ้านายของผมบอกว่าให้พวกคุณช่วยต่อโต๊ะให้หน่อยครับ
โอ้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 
แล้วก็ไม่บอก
ต่อตัวก็บอกต่อต่ออย่าบอกให้ต่อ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 ใครจะรู้เรื่องแค่นี้เห็นไหมยาก อ่ะต่อโต๊ะ
เรียบร้อยแล้ว
ให้รับพลรับตัง
ไอ้ชิลาบัตต่อต่อ
ให้หลักบัตรนั้น
ฮะ
ให้พ่อมานั่งเลย
คือว่าต่อโต๊ะเนี่ยที่นี้ไม่ใช่มาต่อกันสูงๆแบบนี้ครับ
จะให้ต่อยังไง
เอาโต๊ะต่อยาวๆครับยาวๆ
แล้วก็ไม่บอกให้ละเอียดว่าให้ต่อยาวๆมันก็ไม่เห็นจะยากเลยให้ต่อยาวๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยาวแล้ว
ต่อโต๊ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ดีมากเมื่อก่อนเราเป็นโยคีชอบนั่งอะไรแหลมๆ
ไม่ใช่แบบนี้
ใครจะนั่งอ่ะ
ต่อแบบนั่งเรียงเรียงกันนะครับ
เขา
เรียกอะไรครับ
เขาเรียกให้เอาโต๊ะมาตีกา
เออ
เอาโต๊ะมาตีกาไม่ใช่ต่อโต๊ะ
เชิญคุณ
เออจะอะไรจ๊ะ
เจอตรงนี้ครับ
จะนั่งตรงนี้ก็ได้จ้ะอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเราเราเราเป็นแค่ว่าที่ที่จะแต่งงานแต่ยังไม่ได้อะไร เรียกผมอ่ะเรียกโอ๊ย
คุณครับเดี๋ยวครับใจเย็นคนเยอะครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ใต้โต๊ะก็ได้ครับ
นั่นลูกนะคะนั่นลูกสาวท่านนะคะ
มาคุยกันใต้โต๊ะดีกว่า
ไม่ต้องอ่านนะครับ
อ้าวไว้สิอ่ะผมต้องเตะ
ให้ลูกขานั่งครับ
อิชิโนฮะเนี่ยเขาไม่อยากคุยกัน
เชิญทางนู้นครับ
เจอครับไม่ต้องอายครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดินเองก็ได้จ้ะไม่ต้องโอ้โหแน่นเชียวพวกคุณ